ทีนี้เราจะมาทำ ฟอนต์ด้วยเส้นกริดกัน ขั้นแรกให้เราทำวงกลมขึ้นมา กดชิปแล้วก็กางวงกลมขึ้นมา แบบนี้ ให้มันอยู่ตรงกลาง กดชิปดันขึ้นข้างบนให้พอดีเป๊ะ ให้เป๊ะเลยนะ แบบนี้ เมื่อพอดีเป๊ะ มันก็จะเป็นแบบนี้อยู่ตรงกลาง จากนั้นให้เราทำวงข้างนอก เปลี่ยนสีให้มันเป็นสีเขียวแล้วกัน แบบนี้ ให้มันอยู่ layer ข้างล่าง โอ้สีมันปี๊ดตาไปหน่อย เอาสีฟ้าแล้วกัน ดึง ขึ้นข้างบนชนแบบนี้ให้พอดีเป๊ะ ถ้าเป๊ะแล้วมันจะหยุด ตรงนี้ก็เหมือนกัน ให้พอดีเป๊ะแบบนี้นะ ขยับซ้ายขวาดูยัง พอดีแล้ว เมื่อพอดีแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ ให้เรากดเลือกไปที่วงกลมข้างนอก กดชิปกดเลือกไปที่วงกลมข้างใน แล้วก็กดเจาะ ปั๊บ ก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นเราจะทำตัว P ตัว P ให้เรา กางวงกลมที่ฐานล่าง กดชิปกาง เมื่อพอดีแล้วมันก็จะชนเป๊ะแบบนี้เลย วัดดูว่าพอดีหรือยัง พอดีแล้ว ทีนี้ให้ทำสี่เหลี่ยม ขึ้นมาตรงนี้ตรงเส้นให้พอดีเป๊ะ แล้วก็ลากสี่เหลี่ยมเส้นล่างให้มาชนกับวงกลมตรง center ตรงกลางให้พอดีเป๊ะให้ขึ้นคำว่า center จากนั้นก็ลากขึ้นข้างบน เมื่อพอดีแล้วมันก็จะ ชนกันแบบนี้ เห็นไหมไม่เกินกันละพอดีตรงเป๊ะ เลือกชิป แบบนี้ เอาใหม่ เมื่อเห็นว่ามันตรงแล้วแบบนี้ก็ ให้เรา เลือกชิปเลือกแล้วก็ เลือก กดรวม อยู่ไหน ก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นเราจะทำวงกลมหั่น ให้กดชิปกลางวงกลมขึ้นมา กดลบเนื้อใส่กรอบ แบบนี้ กดชิป ลาก ให้ชนเนื้อตรงนี้ แล้วก็กดชิปลาก ให้ชนตรงนี้ ถ้าเราจะตัด ข้างบนให้เราลบข้างล่างทิ้ง แบบนี้ กดตัว P แล้วก็ทำแบบนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงละ เพื่อความมั่นใจ เราจะหั่นข้างบนให้ลบข้างล่างเอ้ยจะหั่นข้างล่างให้ลบข้างบน พูดผิด ลบเกิน ทำเหมือนกันแบบนี้ จากนั้นวงกลมใหญ่ คอมอะไรวะเนี่ย ตรงกลาง จากนั้นให้เรากด คลิกไปที่เส้นตรงนี้หนึ่งครั้ง ซูมเข้าไป กดตัว P จากนั้นให้เรากดจิ้มไปที่ตรงนี้ ปั๊บ เดี๋ยวไม่เห็นภาพ จิ้มไปที่ตรงนี้หนึ่งครั้งปั๊บ มาได้แล้ว จากนั้นให้เราลบเส้น ค่อยๆลบ ทำเหมือนกันตรงนี้กลางมา หนึ่ง ก็จะเป็นรูปแบบนี้ จากนั้นให้เรากดคลิกไปที่เส้น กดชิป คลิก คลิก แล้วก็กดไปที่ตัวเนื้อตัว P ปั๊บ อย่างนี้กดหั่น divide ปั๊บ เมื่อหั่นได้แล้วมันก็จะแยกร่างได้แบบนี้ นี่ จากนั้นให้เราไล่สี สีอะไรดีนะแบบนี้แล้วกัน อันนี้ก็กดจิ้ม สลับข้างแบบนี้ อันนี้ก็กดจิ้มสลับข้างกดไปที่ 90 องศา ลองสลับดูถ้าชอบแบบนี้ก็เอาแบบนี้ เราก็จะได้ตัว P แบบนี้สวยๆ ไม่ยากไปลองทำดู